เอ้า แม่นไผล่ะ มานั่งคอจออยู่จั่งซี้ โอ้ เข้าไปถามเบิ่งก่อนนะ ตา ตา มาทำอะไรตรงนี้ ไม่ปากอีก ตา ตามาจากไหน นั่งอะไรอยู่คนเดียวตรงนี้ มีใครมาเรียกข้า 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 หูตาทิพย์ข้าได้ยิน เจ้า บังอาจมารบกวนสมาธิของข้า เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นใคร ข้าคือผู้ทรงศีล ผู้มีอิทธิฤทธิ์มากมาย ที่จะทำให้เจ้ากลายเป็นอะไรก็ได้ ถ้าเจ้ามาล่วงเกินข้า เจ้าจะได้รับผลกรรมนั้น เจ้าบังอาจมากพ่อหนุ่ม ที่กล้ามาเรียกข้า ในเวลาที่ข้าทรงศีล เจ้ารู้น้อยเกินไปพ่อหนุ่มน้อย ฮ่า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 